แต่ก่อนมีแต่ว่ามันไม่หนักมันไม่แรงมันไม่คาดการยากขนาดนี้นะ สิ่งที่มันไม่ สิ่งที่มันเปลี่ยนไปนะจากยุคเมื่อ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ปีที่แล้วเนี่ย ก็คืออันนี้พิสูจน์ได้ทางวิทยาศาสตร์คืออุณหภูมิพื้นผิวโลกที่มันสูงขึ้นอุณหภูมิเฉลี่ยพื้นผิวโลกที่มันสูงขึ้นนะ เวลาเราพูดถึงอุณหภูมิเฉลี่ยพื้นผิวโลกเนี่ย มันคือเฉลี่ยทั่วโลก บางจุดอาจจะเพิ่มขึ้นมาสี่องศาบางจุดอาจจะเพิ่มขึ้นมาสองบางจุดอาจจะเพิ่ม ศูนย์จุดห้า แต่ว่าเฉลี่ยแล้วเนี่ย สิ่งที่โลกพยายามทำเนี่ยก็คือไม่ให้มันเกิน หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียสก่อนยุคปฏิวัติอุตสาหกรรม ยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมเนี่ยคือศตวรรษที่สิบแปด เป็นยุคอะไร เป็นยุคที่เราเปลี่ยนจากสังคมเกษตรมาสู่สังคมของการใช้เครื่องจักร คือเราคิดเครื่องจักรกลมีรถไฟมีเทเลแกรมมีตลับแก๊ปโทรศัพท์อะไรพวกเนี้ยแต่ก่อนเนี่ยสังคมเนี่ยของเราเนี่ยก็คือทำไร่ทำนา อุตสาหกรรม เกิดขึ้นได้ก็เวลาเรามีเครื่องจักรเครื่องกลยุคนั้นเขาเรียกยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมมีการเริ่มต้นทำโรงงานการผลิต ทีนี้ไอ้ยุคนั้นเนี่ยพอมันเริ่มต้นเนี่ยสิ่งที่ต้องใช้เป็นสารตั้งต้นในการผลิตในระบบอุตสาหกรรมคืออะไร คือพลังงาน นะถ่านหิน หลักๆเลยตอนช่วงเริ่มแรกเนี่ยแล้วถ่านหินก็คือไปทำเหมืองไปขุดมา สิ่งที่ออกมาจากถ่านหินคือการเผาไหม้ ที่ออกมาก็คือก๊าซ ในกลุ่มที่เรียกว่าก๊าซเรือนกระจกโดยเฉพาะคาร์บอนไดออกไซด์ ไอ้พวกก๊าซพวกเนี้ย เวลาปล่อยมัน ถ้ามันเยอะมากเกินไปมันออกมันออกจากชั้นบรรยากาศไม่ได้มันก็ไปเคลือบบนผิวชั้นบรรยากาศ พอมันเคลือบมันเกิดอะไรขึ้นมันเหมือนกับว่า เรานั่งอยู่ตรงเนี้ยแล้วมีใครเอากะลามาครอบพี่นา กะลาใหญ่มากเลย สักพักหนึ่งพี่นาจะร้อน อันนั้นเลยล่ะ คือพอมันออกไม่ได้มันก็ร้อนใช่ไหม พออุณหภูมิข้างในโลกมันร้อนขึ้นเนี่ย มันก็ส่งผลให้อุณหภูมิพื้นผิวโลกเนี่ยมันสูงขึ้นตามอันนี้ที่เราพูดกันถึง ค่าเฉลี่ยนะนั่นก็คือว่าตั้งแต่ยุคปฏิวัติอุตสาหกรรม ศตวรรษที่สิบแปด อุณหภูมิพื้นผิวโลกมันสูงขึ้นมาตลอด พอมันสูงขึ้นปั๊บเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไร น้ำแข็งละลายธารน้ำแข็งละลาย ละลายแล้วไปไหนมันก็ลงน้ำทะเลลงมหาสมุทร น้ำทะเลก็สูงขึ้นมหาสมุทรก็สูงขึ้นแล้วเวลามันร้อนไม่ไม่ร้อนเฉพาะพื้นผิวดินมันไปร้อนในมหาสมุทรด้วยแล้วมหาสมุทรเนี่ยมันสามในสี่ของโลกนะแล้วมหาสมุทรเวลามันร้อนเนี่ย มันก่อให้เกิดเอ่อเขาเรียกว่าการแปรปรวนของสภาพอากาศเพราะว่าเวลาพายุมันมาเนี่ยมันกินอะไรเป็นอาหารมันกินไอ้ความร้อนที่ขึ้นมาจากมหาสมุทรมันก็เลยทำให้พายุแรงขึ้นนึกออกไหมเพราะฉะนั้น เป้าหมายของโลกเนี่ยเราเพิ่งมาสะดุ้งตื่นนะเมื่อช่วงปี จริงๆพูดกันเยอะเนี่ย ช่วงที่พี่นาเรียนมหาลัยนะตอนปีหนึ่งปีสองเนี่ยพี่นาถูกส่งไปบราซิล ตอนนั้นเนี่ยเขามีการประชุมโลกร้อนเป็นครั้งแรก จริงๆแล้วมีพิธีสารเกียวโตมาก่อนแต่ว่าที่บราซิล ถ้าพี่นาจำไม่ผิดถูกส่งไปปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด หรือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง เนี่ยพี่นาไปบราซิลประชุมโลกร้อนเป็นครั้งแรก โดยตอนนั้นเนี่ยโลกบอกว่าเฮ้ยเราปล่อยก๊าซเรือนกระจกเยอะเกินไปแล้ว เราต้อง พยายามลด การปล่อยก๊าซเรือนกระจกลดการใช้ อะไรก็ตามที่มันทำให้เกิด ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์อยู่ในไหนถ่านหินน้ำมันอะไรพวกเนี้ย อันนั้นคือหนึ่งเก้าเก้าสองเนี่ยกี่ปีมาละ สามสิบปี ประชุมโลกร้อน ใหญ่ๆเนี่ยสามสิบรอบแล้ว แล้ว รอบที่เป็นหมุดหมายสำคัญที่สุดที่พี่นาไปก็คือปี สองพันสิบห้า ที่ปารีสนะปีนั้นเนี่ย เป็นการคุยกันได้เป็นครั้งแรกว่าตกลงหนึ่งร้อยเก้าสิบสองประเทศเนี่ย จะร่วมกัน ลดการใช้ ไอพลังงานฟอสซิลเพื่อไม่ให้อุณหภูมิพื้นผิวโลกเกิน หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียสเพราะถ้าเกิน หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียสเนี่ยเรา ชิบหายกันหมด อันนั้นปี สองพันสิบห้า นะพี่นายอยู่ช่องสาม ผ่านมาวันนี้ ท่านผู้ชมทราบไหมคะว่าเราทะลุ หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียสละ แปลว่าอะไรแปลว่าความฝันของเราที่จะ กดไม่ให้อุณหภูมิโลกมันเกิน หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียสหายไปละเป้าหมายต่อไปคือ สอง องศาเซลเซียส คิดดูว่าถ้าเกิด อุณหภูมิเฉลี่ยนะเฉลี่ย ของพื้นผิวโลกสูงขึ้นไป สอง องศาเซลเซียสเนี่ย ไม่อยากนึกภาพเลยโดยเฉพาะเมืองชายฝั่งเนี่ย หนักมากเราเห็นแล้วนะเราเห็นแล้วไอ้อย่างภาคใต้เนี่ยเจอทะเลสองด้าน อันดามันกับอ่าวไทย อย่างที่บอกเนี่ยเวลาน้ำทะเลมันมันมันสูงขึ้นเนี่ยความแปรปรวนของอากาศเนี่ยมันโหมันมันมาแบบคาดเดาได้ยากมากข่าวร้ายก็คือว่าการประชุม COP สามสิบเนี่ยหมุนกลับไปบราซิลอีกครั้งหลังจากเมื่อสามสิบปีที่แล้ว ปรากฏว่าล้มเหลว ตกลงกันไม่ได้ ว่าตกลงเราจะเอายังไงกับอุณหภูมิโลกที่มันสูงขึ้นทุกวันทุกวัน การประชุมที่บราซิลหรือ COP สามสิบ เนี่ย มีขึ้นที่เมือง เบเลงนะอยู่ใกล้กับป่าแอมะซอนของบราซิล เขาอุตส่าห์ไปจัดใกล้ป่า ซึ่งเป็นปอดของโลกเพื่อให้โลกได้รู้ว่ามันชิบหายไปขนาดไหนขออภัย หมดไปแล้วเนี่ย แต่ ก็ยังทำไม่สำเร็จแล้วที่ไม่สำเร็จส่วนหนึ่งเพราะว่า ผู้ปล่อยก๊าซเรือนกระจกรายสำคัญไม่ยอมมาก็คือสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์ไม่เชื่อในเรื่องโลกร้อน แล้วก็ไม่มาประชุม ปี สองพันสิบห้า เนี่ยพี่นาจำได้ว่าทุกคนมาสีจิ้นผิงโอบามา จัสตินทรูโดตอนนั้นหล่อมากเป็น Rising Star นะพี่นาไปทุกห้องที่แกแถลงข่าวไปทุกห้องเลยคือไปดู ว่าหล่อจริงอย่างที่บอกหรือเปล่า ทำข่าวด้วยนะแต่ปีนี้ทรัมป์ไม่มา แล้วก็เกิดความวุ่นวายในระหว่างการประชุมนะเพราะว่า เมื่อสัปดาห์ที่แล้วระหว่างประชุมเนี่ยเกิดเพลิงไหม้ที่บริเวณบูธจัดแสดงจนต้องอพยพคนออก คือมันเกิด เขาเรียก สัญญาณไม่ดีเยอะมากนะ ทีนี้ ไปดูนิดนึงว่าสิ่งที่ COP สามสิบ เขาพยายามจะทำให้สำเร็จเนี่ยมันคืออะไรบ้าง อันที่หนึ่งเนี่ย หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียสเนี่ยเอาไม่อยู่ละ เพราะฉะนั้นประเทศที่จะต้องรับผลที่เกิดขึ้นจากอุณหภูมิแบบนี้เนี่ย คือประเทศกำลังพัฒนาประเทศยากจนเพราะอะไรเพราะเขาไม่มีเงินไปทำระบบการจัดการ ตั้งแต่การวางระบบเพื่อที่จะทำยังไงเวลาน้ำมาน้ำท่วมนะระบายอะไรยังไงจนไปถึงการเยียวยาประเทศยากจนมีทรัพยากรน้อยกว่าเพราะฉะนั้นที่ประชุมขอบพยายามจะให้ที่ประชุมเนี่ย หาทาง เพิ่มเงินกองทุนหรือไม่ต้องเพิ่มก็ได้แต่ว่าใส่ที่สัญญาไว้ใส่เข้าไปเพื่อเอาไปช่วยประเทศยากจน ปรากฏว่าเหลวฮะ ตอนนั้นเนี่ยประชุมปีที่แล้ว คอป ยี่สิบเก้าเนี่ยประเทศร่ำรวยให้คำมั่นว่าจะให้เงิน กับประเทศกำลังพัฒนาเพื่อไปปรับระบบ รับมือกับโลกร้อนเนี่ย สามแสนล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่ปรากฏว่า ไม่ได้ตามเป้า ได้น้อยกว่าเป้าเยอะ บราซิลเจ้าภาพเกาหัวเลยบอกว่าจะระดมเงินที่ไหน ให้ได้จำนวนนี้ไม่ได้ยากมาก ในที่ประชุมขอบนะ ถึงแม้ว่าเป้าเดิมยังไม่ได้แต่ก็เพิ่มเป้าหมายใหม่บอกว่าเออเราต้องใช้เงินเยอะขึ้นแต่ก็ยังไม่รู้จะเอาจากไหนอันนี้ล้มเหลวที่หนึ่ง ล้มเหลวที่สองนะ ตอนนั้นเนี่ยหมุดหมายที่สำคัญของความพยายามต่อสู้กับโลกร้อนคือการประชุมที่ปารีสเมื่อปี สองพันสิบห้า นะที่เรียกว่า คอป ยี่สิบเอ็ด ข้อตกลงที่แบบพี่นาจำได้ว่านั่งดูยังน้ำตาไหลเลยเพราะตัวเองอินกับเรื่องพวกนี้มากอะผู้นำทั่วโลกนะขึ้นเวที แล้วก็ตอนนั้นเอ็มมานูเอล มาครงนะเป็นประธานาธิบดีเออ ใช่ไหมใช่แกน่าจะใช่ คือแบบสีจิ้นผิงอยู่ทุกคนอยู่แล้วทุกคนสัญญาว่า เพื่อลูกหลานของเรานะอุณหภูมิพื้นผิวโลกจะไม่เกิน หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียส เมื่อเทียบก่อนยุคอุตสาหกรรม ปรากฏว่า ทะลุไปแล้วนะ ทำไม่ได้ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเป้าหมายใหม่ก็สององศาแต่ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่า อีกอันหนึ่ง ซึ่งเป็นผลลัพธ์ของการประชุมใน COP สามสิบ ก็คือเรื่องของการจัดตั้งกองทุนพิทักษ์ป่านะบราซิลเป็นที่ตั้งของป่าแอมะซอนซึ่งเป็นปอดของโลกนะผลิตออกซิเจนให้เราได้สูดหายใจแล้วก็เป็น carbon sink ด้วยก็คือเอ่อเวลาเราปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาเนี่ย ถ้าเกิดมีต้นไม้เยอะๆเนี่ยไอ้พวกนี้มันก็จะดูดซับไปนะเราเคยเรียนวิทยาศาสตร์ใช่ไหมมันปล่อยก๊าซคาร์บอน เอ่อตอนกลางคืนนะแล้วก็กลางวันกลางวันกลางวันปล่อยอะไรวะกลางวันปล่อยออกซิเจนดูดคาร์บอนใช่ไหมกลางคืนอะไรพวกนี้เพราะนั้นต้นไม้มันมีส่วนสำคัญในระบบนิเวศบราซิลเนี่ยเขาเสนอให้จัดตั้งกองทุนที่ชื่อ Tropical Forest Forever Facility เพื่อปกป้องการสูญเสียพื้นที่ป่าฝนเขตร้อน ซึ่งป่าฝนเขตร้อนเนี่ย คืออะไร คือป่าบ้านเรา ป่าเนี่ยมันมีหลายชนิดมากนะถ้าไปนอร์เวย์ไปสวีเดนเนี่ยเราจะเห็นป่าสนนะ ซึ่งความหลากหลายทางชีวภาพเนี่ย มันมีไม่มีแต่มันน้อยกว่าแถวป่าฝนเขตร้อนป่าฝนเขตร้อนก็คือประเทศแถว tropical เนี่ย ก็ตั้งแต่บราซิลนะ ยาวลงมาป่าใหญ่ๆเนี่ย เยอะอีกจุดหนึ่งเนี่ยคือ Southeast Asia นะบอร์เนียวประเทศไทยก็มีเยอะพม่าก็มีเยอะแต่หายไปหมดแล้วตอนนี้ทำลายป่า ตัดไม้คือแบบพี่นาเคยทะเลาะกับ กับไอ้พวกตัดไม้เนี่ยนะแล้วมันโดนมันขู่อ่ะ คือฉันน่ะโมโหมากๆเลยนะคือแบบ คือไม่คิดถึงลูกหลานอะ แล้ว ปลูกป่าถามว่าช่วยไหม มันก็ช่วยแต่มันไม่เหมือนเดิมนะเพราะว่าอยู่ไม่มีทางสร้างระบบนิเวศ ที่ธรรมชาติเขา เขาก่อร่างสร้างตัวด้วยด้วยตัวเองมาได้เนี่ย ปลูกป่ามันก็เหมือนมีพื้นที่สีเขียวแต่ว่ามันไม่มีความหลากหลายทางชีวภาพเหมือนกับป่าธรรมชาติจริงๆคืออีฉันก็ไม่เข้าใจว่าตัดป่าทำไมแล้วไปปลูกป่า ก็ไม่ต้องตัดมันสิใช่ไหม ถูกไหมมัน common sense ง่ายๆมากเลยอะ ซึ่งบราซิลเขาก็เปิดตัวเนี้ยบอกว่าเออเนี่ยป่ามันน้อยลงแล้วเรามาตั้งกองทุนช่วยเหลือประเทศ ที่เขามีป่าอยู่แต่เขาไม่มีเงินดูแลนะเอาอย่าง แถวป่าผืนตะวันตกเนี่ย แต่ก่อนพี่นาเข้าไปบ่อยห้วยขาแข้งไปแถวแก่งกระจานเนี่ย น่าสงสารมากนะเจ้าหน้าที่ที่เป็นที่เป็นเอ่อเอ่อ forest ranger คนที่ดูแลป่า ค่าจ้างเป็นเป็นไม่ได้เป็นข้าราชการด้วยเป็นลูกจ้างรายวันเงี้ย รองทงรองเท้าก็แทบจะมีคือแบบ คืออันเนี้ยมันมันต้องการ มันมันต้องมีคนดูแลเขาอะนะแล้วก็ จริงๆประเทศไทยมีเงินดูแลนะ แต่เงินไม่รู้ไปไหนหมด แต่บางประเทศเนี่ยเขาไม่มี นะมันก็เป็นที่มาของที่บราซิลเนี่ยเขาพยายามจะตั้งกองทุน ปรากฏว่า ในการประชุมพอจบลงเนี่ยระดมเงินเข้ากองทุนได้ หกพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ แล้วก็ร้อยละยี่สิบของกองทุนเนี่ย จะเอาไป ให้ชุมชนท้องถิ่นแล้วก็ชนพื้นเมือง แต่ว่าที่เป็นความล้มเหลวคือเรื่องนี้ เรื่องการทำ road map หรือการทำแผน สเต็ปหนึ่ง สอง สาม สี่เพื่อนำไปสู่การลดการใช้ก๊าซเรือนกระจกอย่างจริงจังทำไม่ได้ ไม่มี road map จริงๆตอน คอป ยี่สิบ เอ่อ คอป คอป ยี่สิบเอ็ด เนี่ยมีนะประเทศไทยก็ไป adopt มาว่าสมมติปีเนี้ยเราลดเท่าไหร่ปีหน้าเราจะลดเท่าไหร่เนี่ยมีแผนแต่ปรากฏว่า road map คราวนี้ไม่มี แนวคิดเรื่อง road map เพื่อเปลี่ยนจากเชื้อเพลิงฟอสซิล ไปสู่การใช้พลังงานสะอาดถูกต่อต้านจากหลายประเทศโดยเฉพาะประเทศที่ผลิตน้ำมัน เช่นซาอุดิอาระเบียรัสเซีย นะฮะ เพราะฉะนั้น ก็เลยมีแค่กระดาษที่ว่างเปล่า